อยู่ในลุปปากโกยเนาะ
นอน ครับ
เออเป็นได้เลย
นอน นกเขาได้มา ห้องอยู่ได้กงมาแงนแล้วหลังเทงมันคนแล้วเดี๋ยวนี้ กูกูวกอยู่โย สามคนย่างมา ย่างมาดะคางเทงมาเลยคำนอนอยู่เนาะ ผู้นึงขึ้นมานอนเฮงข้าง
เอา
สองคนอยู่ตะล่าง คุยกันอยู่ เอานกเขาเขาเจียวนะกว่าเฮ้ยวะ ผู้เพื่อนบอกนะ
อืม
โอ้ยนกเขามันมีพอกินผมว่า
ในพันนะ
ในพันนกเขามีพอกินว่าไม่เอาละกระยาดอก เอานะเอาหน้าอยู่
อืม
เดี๋ยวเบื้องในมานอนข้างนี่แบบเบื้องตีนมันเป็นลายลาย ลายกูตีนเห็นตีนไปเลยนี่นะ
เออ โอ้
โอ้ตัวนายนี่กูตีนลาย
เออ
ไม่เอาละวะเอานะวะไม่เอาจงว่าไม่เอาวะ วิเยอะเฮาเอานกกันนะ
อืมครับ
น้อยนึง เว้ายา นกอยู่ปลายไม้นะตกลงมาที่ดินไปได้
ตายจะซื่อน่ะ
มินิตายตกโป้ลง เจอพุ่มไม้
เอา
ต่ำๆเนี่ย ลุกทั้งไงเลยเอาก็ยังว่ามีเอา
ตกมาเสียตอนนานี่
ตกลงในกลางเทงบนเขานอน
อัน อันอันตกเนี่ยของจริง
ของจริงนี่แล้วมาเล่นไปเชื่อ
โอ
ยังว่ามีเอาอ่ะ
้ ไอ
มาก็ลุมไปเชื่อแล้วมันตกโป้ลงนั้นเนาะ
เราก็ก็เลยได้เอา
มีเอาไหนนกแล้วก็บินปุ๊บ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 ไปเลยล่ะ
โอ
โอ้้ตัวมันมีพอกินเอาไปเบื่อวะ
อ๋อ
ยังว่ามีเอามีเอาอยู่อ่ะ
พันพันก็ต่อเนื่องกันเลย
พันนี่นะแล้วก็ตื่นเช้ามาได้บาน ตื่นเช้ามาก็ไปยามเหี้ยวนะงางเหี้ยวไว้เนาะ ตื่นปืนไปน้ำย่างไปย่างไปย่างไปฟองแรกปุ๊บ เห็นแล้วนกเขา จับกุดโปนอยู่คือกระแดง บ้าต่อ นกเขาตาท้องตัวนี้บ่แม่นนกเขากู บ้ายิงเอาเจเนาะวะ
อืม
ยกปืนขึ้นรถ บินทันในลั่นบินละ
โอ้
อืม
บินไปตกอุบลงเอาพี่เหลืออีหันนี่เนาะวะ
เอา อืมบ่ทันได้ยิงเนี่ยตก
มีได้ยิงบินบินแล้วตกปุกลงที่ดินยังโกโก้อยู่
โอ้ย
มือดาวไปเอาเหล้าปืนตี
เอาเลย
จับมาเบิ้ง
เอา
โอ้
เป่าเป่าหามันบาดเจ็บบ่นะ
อ๋อ
เป่าเบิ้งพี่อย่างล่างคือเก่าไม่เป็นเบอร์ใดนกนะ
หาหาตกใส่ดาเฮานี่
เออ มันไม่ได้เป็นเบอร์ใดมีได้ที่บาดเจ็บพี่เด้อเบิ้ง
อืม อืมมันพม่าจักไสซะเนาะ
เลยจับไปแล้วก็เอาไปจับไว้ในอัน
อื ม
อืม
คือคือเก่า ไม่เอาละว่ะ มันไม่ได้ยิ่งมันมันไม่แนวตัว <laughs> มีเอาละเอาไปเสียว่ะ
สงสัยเขาจะลองใจเนาะ
ครับเอาไป
คำว่าว่ามิเอาก็มิเอาหั้นนะ
ไปจับไว้แล้วผมก็ไป
อืม
ยามไปยามไปฟองสุดท้ายปุ๊บ ไปฟองฟองสุดท้ายถือไก่
ได้หยัง แม่นหยัง โอ้ ไก่พอกินอันนี้
ถือไก่ตัวหนึ่งแล้วก็
เขามันเอานกเขายังไม่ได้อยู่ไกล
ลางที่สองก็ถืออีกได้สองเออแบบนี้จังเอาว่ะ
โอ้ถือ
เอาเอาอย่างนั้นล่ะ
ถือสัจจะ
ครับ แบบนี้จังเอา
ถ้าเฮา เฮาเว้าอันใดแล้วเราต้องเฮ็ดแบบนั้น โอ
แล้วก็
้
มาล่ะ
เออ
มาถึงล่ะ
อ๋อ ได้ตามเว้าอีหลี
โย โม
แปลก
หลานชายเนาะในอุดน้องในจูน่ะ
อืม
งึดอย่างใหญ่ <chuckles>
ไปซื้อเฮวเนาะเหล้าตาโซนตาเจนตัวซื้อไป
มีได้ยัง
มันมันมีคือเฮาได้อยู่แต่ว่ามันผิดที่พวก
โอ้
มาสู้ จนได้เหย่า
บ่ได้สัจจะ ผิด
คงคือเขาว่าจักว่าเอาจังไปซื้อเขาโค้งแข้งโค้งขาไปหยะว่ะ
อ๋อ
แนวผมเอ็ดผมผมไม่ได้เอ็ดนั้นไหน
อ๋อ
ผมไปห้างปุ๊บ รีเอาเด้อผมเอา อืม
เบาะเขาเจ้าน่ะ
บอกเอาแล้วรีเอาเด้อไปทางเพื่อทางมันรีเอา
อืม อืม มาหาอยู่หากินเนาะขอกินขอกิน
เออมาอยู่หากินได้ละใจจะเหงาไม่ได้แล้วก็แล้วไปเฮลี่ไป
อืม
อืม
ถือสัจจะเนาะ
มันมัน มันเกินได้แต่ไหนขึ้นไปแล้ว
อา อือฮึ